พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ วันพฤหัสบดีที่ 2 ธันวาคม คริสตศักราช 2021 คำพยานชีวิตโดยคุณแครอน ปาร์เกอร์ อังกฤษ สหราชอาณาจักร ในหัวข้อเรื่อง เติมจนเต็ม อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 62 ข้อ 1 ถึง 12 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่ได้นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 62 ข้อ 5 จิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยท่าพระเจ้าแต่องค์เดียว เพราะความหวังของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ คุณแครอน ปาร์เกอร์เป็นพยานว่า
วันหนึ่งดิฉันกำลังฟังเพลงจากเครื่องเล่นซีดีแบบพกพา จู่ๆเสียงเพลงก็เพี้ยนจนฟังไม่ได้ เสียงเพลงผิดเพี้ยนไปหมดและแทบจะฟังไม่รู้เรื่องเลย ไม่นานดิฉันพบว่าแบตเตอรี่ในเครื่องเล่นซีดีใกล้จะหมด ดังนั้นดิฉันจึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ จากนั้นเพลงจากเครื่องเล่นซีดีก็กลับมาชัดเจนและไพเราะเหมือนเดิม เช่นเดียวกับการเดินกับพระเจ้าของเรา เรามักจะจดจ่ออยู่กับวิธีการรับใช้พระเจ้า จนบางครั้งเราไม่ใส่ใจสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเรา และเราล้มเหลวในการตระหนักรู้ว่าแบตเตอรี่ฝ่ายจิตวิญญาณของเราเหลือน้อยเต็มทีแล้ว เรามักจะคิดว่าเราสามารถเดินต่อไปได้ และยังคงได้ยินพระเจ้าอย่างชัดเจนเหมือนเดิม แต่เรากลับลืมไปว่าเราต้องใช้เวลากับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ ทั้งในการอธิษฐานและการนมัสการเพื่อเติมพลังให้กับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา และเพื่อให้เราเข้าใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราได้ดียิ่งขึ้น เมื่อเราใช้เวลากับพระเจ้า เราสามารถมีพลังเต็มที่ และมากพอที่จะทำงานที่พระเจ้าทรงบัญชาให้เราทำ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพระองค์จะเติมพลังฝ่ายจิตวิญญาณของสัปดาห์นี้ให้เต็ม เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักดนตรี และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เสมอเข้าสู่การใช้เวลากับพระองค์ เพื่อที่ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะสามารถรักษาจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้มีชีวิตอย่างครบบริบูรณ์ และพร้อมที่จะตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ